ผมมุ่งมั่นมา 11 เดือนแล้วครับ จะขอเป็นผู้ว่ากทม เดินมาครบพื้นที่ 50 เขต รู้ปัญหาเกือบทุกซอย และผมได้เขียนเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาบ้านเมืองรวมทั้งกทมไว้เป็น 10 ปีแล้วครับ เป็นหนังสือเรียกว่ากรุงเทพที่ผมฝัน กรุงเทพเมืองน่าอยู่ ขอให้ผู้ว่าคนอื่นช่วยทำ บัดนี้ผมเห็นว่ายังไม่แทบไม่ทำ ผมจะทำเอง ผมจึงจะมาขออนุญาตประชาชนได้เลือกผู้ว่าอิสระอย่างสร้างสรรค์อย่างผม ที่ผมเองไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองก็จะเป็นโอกาสครับ ที่จะได้ไม่ต้องห่วงใยผลประโยชน์พรรคการเมือง และกรุงเทพจะได้ไม่เป็นสนามรบของความขัดแย้งพรรคการเมือง ผมจะมาสร้างความราบรื่นในการปรองดองสมานฉันท์โดยไม่เป็นนักการเมืองแบบเล่นเกมการเมืองครับ ผมจะเป็นนักทำงานเมือง และผมจะขับเคลื่อนกทมเต็มกำลังความสามารถ 4 ปี 1,460 วันทำเต็มที่ทุกวัน กดปุ่มพร้อมจะทำเลยครับ เพราะทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ทีมก็พร้อม มี Dr. ปัญญาจน 3,000 คนมาช่วยผมอยู่ นโยบายก็พร้อม ใจก็พร้อม เวลาทุ่มเทนั้นขอได้มีโอกาสทำสักครั้งครับ แล้วกทมจะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงครับ